เต้นสุดๆเถอะว่าโอ้ย
บาท
ปวดป้า
หามึงเลย
กูเอาตัวพากูเอาตัวพา
จ้า
ถือคักถือแน่บ้านนี่
อยู่นี่จักหน่อยบ่
เอามาไปมึงไปเปลี่ยนหากระดุงมันยินข้าวเหนียวนะ
อัน
บ้านเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับผมครับอิสานบ้านนายเพชรครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกับพาพี่น้องมา ยกยอยกสะดุ้งครับไปครับไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยครับ บานละพกพี่น้องบานละพก โอ้ พี่กระปูเขากระดุ้งพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ
เอาว่าอัน
ป้า
เอาบ่เตอร์เอาว่ามี
เอาจังไหนมันมีแนวใส่
เอาถุงยางน้ำพ่อลุงไปผม
โยนขึ้นมาดูโยนขึ้นมา
เอาถุงยางน้ำลุงอันผ่านผมกูก็ย่านมันคือกันมันเฮ็ดว่างางก็งางอยู่
โอ้
ใส่ถุงยาง
มึงเบิ่งหำมันหนีบมือมึงเด้
รับดีๆเลย
โอ้พูดอ่ะ
เอาดิ เอาดิถุงยาง
อีกระปูใหญ่
ใส่ปะ
แตกส่วนโลดโยกไม่เอ้ย
อันนี้สวดเฮ้ย
บ่คันมันบ่เห็นมามันก็ยกเขาบ่มีเลยแหละ
อันดีมันก็มีคือเก่าฮะละวา
พยายามมองกัน
มองมันอยู่ใส่
ฮะ นี่
มันเพือบมาหั่น
หน้าอาจารย์
ให้มันมาโลด
บ่เห็นของ
ห่าน โอ้พี่น้อง
บังเตอร์ยังจะบ่เห็น
เดี๋ยวจับลงมาเด้อมันตกบุ๋มมึงเลย
บ่เห็น
มันเลาะๆมานี่มันเลิกหลายมันก็บ่ไป
บ่เห็นแต่บ่เห็น
ได้ปะน่ะ มาบ่
เวียงไหน
นี
โอ่้ บาละพกบาละพก
โอ้ย
ก็บ่เห็นเลยนะ
แล้วอย่ามาใกล้เด้อตกบุ๋มลงนี่เอาบ่ทันเด้อนี่
ก็บ่เห็น
ต้องข่อยนี่ บ่เห็นมันเผือบมาไหม บ่เผือบบ่เห็นบ่
ดี เผือบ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 
มันก็บ่อนก็โลดลิบก็โลดแม่นอยู่นี่แหละน้องเอ้ย มันก็จะทื่นแหละ คือจะถือ เหยียบมองมันก็ได้น้ำก้นเขา
โอ้ยบ่ทัน
เรียกตัวน้อย
บ่ทันทั้งพี่
มันยาวๆกูเห็นตัวมันกูจะยังงง พออยู่ตัวน้อยโพด
หลอด เดียวก็เอา
อยู่
ต้มใส่เผ็ด
โอ้ย
มันขั้นดิ
เออของไอ้หนุ่มก็ได้
เอ้ยกูก็ขนาดอยู่ได้ จับตู
เจ้าหันบ่ถึกทางมัน เจ้าต้องโยกมาทางไอ้หนุ่มพี่จังไหน โอ้ย เกือบบ่ทัน
โอ้ตัวขามาดอกเว้ย
เอ้ยเอ้ยพี่เอ้ย
โอ้ยเพิ่นให้พาไปหลายบาดนี้
เพชรตัวผามัน
เออเออเออได้ออกกล้องกันแล้วเจ้าได้ออกกล้องแล้วอย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อ
เพชรตัวผามันได้นี่
เบิ่งบ่เป็นก็ให้บโกหันเปิดไปเบิ่งให้
ว่าอันของกูเป็นยังไงวะที
หมุดยิบลง
เต้นสุดๆเถอะว่าโอ้ยบ่ดอกป้อ
หามึงเอ้ย
กูเอาตัวผากูเอาตัว
ถือคักถือแน่บ้านนี่
อยู่นี่จักหน่อยบ่
เอามาไปมึงไปเปลี่ยนขาขึ้นหุ่งมันยินข้าวเหนียวนะ
อัน เอ้ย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 
ก็เลยหายมาหาไม่ตู้ไม้เบิด
โอ้ยนิดนิดหนึ่ง
ยิ้มน้อยบ่ ยิ้มน้อยมันบ่ยิ้มใหญ่บ่ตู้
โอ้ยเป็นตะถือคักเว้นตะบาดนี่ มึงเอามึงเอา โอ้ยบ่ปานใด
อยู่ป่าได้เบิดไว้ว่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ย
หาได้ไม้เบิด หามึงเอ้ยมึงอยู่กลางทางเราเนาะ ไปหาผู้นั้นไปหาผู้นี้
ย่างไป
เพราะว่าข่อยเห็นมัน
จอดรถที่ไหน
ตัวเดียวบ่
เอาเอาเอา
ตัวเดียวบ่นู่
โอ้ลูกปลาเข็ง ลูกปลาเข็งลูกปลา
มันมามืดเว้ยบัดนี้ แล้วบ่เห็นมัน มันบ่บ่อนบ่ จะเห็นตัวนึงฟูขึ้น
เฮ้ย
ลูกพี่กูคือนานมาเดี๋ยววะ
ลูกพี่กูนะมา
มันยามมองป่าถือมองมันบ่ มันปลดเอาป่าอยู่
จักจีไทยตัวใด ตัวใดเขาสิเข่าหลายกันเนี่ยเอ้ยตัวพี่บ่ อันนี้ปลาใหญ่ก็เริ่มมานำแล้วตัวนั้นโอ้ย
โอ้ยกูเอาสาย
เอาตัวใหญ่กลางก็น่าจะ
มันสิได้เขาขีบบ่
เอาสายไต่บ่ได้เลยเขามีเอาเบ็ด
เขาเอาเบิดบ่
เขาเอาเบ็ด
กำเผือกเผือกบอกอันนี้
เอ้ย
ได้หน่อยนึงมันก็บ่หลายกัน
กำซื่อ
มัน มันเปื้อ
บ่ยายมัน
มันเปื้อออก
เห็นเป็นตู่เลยบ่เห็นมันบ่อน
เออ
โอ้ยสิว่า10กลาย10ไป11
แม่นความมึงหั่นล่ะ
โทรมาแก้มาเอาไปอยู่โรงเรียนนำเขาไปอยู่บ่
จะอยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียนมันสิไปทางไหน หันดีโอ้ยของไอ้หนุ่ม
โอ้
เป็นพกๆเลยเป็นพกๆเลย
ตีมัน
อีหนุ่มบอด
คือแม่นแท้
มันตอดมือเด้อแมงยังแล้ว
แม่งปอ ปอจะไปละ หมดบ่บินเลย
ก็ว่าสั้นล่ะ บ่มีสั้น
โอ้ย มานี่
พูดป่าให้เขาก็น่าป่าข้ากระดุ้งกระดุ้งเขาอยู่ ห้องไข่เบิดล่ะ ตัวนี้
ก็ไข่
หายมาหาเฮาอยู่บ่
เอ้ย ตกน้ำเด้อตกน้ำเด้อ
ตัวนี้ลงไปใกล้ปากพ่อ
มันมาตะกี้ล่ะ มาเวียนเขา
โอ้ย
เอ้า ตัวไข่ใหญ่ว่ะ ดิ้นจ้วมหลุดมือ
ตัวไข่ใหญ่
โอ้ ตามสลิด
ยกยกยกเอ้ามารุ่นบาทนี่ เป็นจังไหนเป็นจังไหน
เป็นไง
เป็นจังไหนโอ้ย
มาสวนบ่นุ่ม สวนม่วงหน่อย มาสวนกระบอน
มันก็เข้าปานนี้แล้วเว้ย
บ้าบ้า
รอดพร้อมเลยนี่เพิ่นเอ้ย
ป่ามันตัวน้อยเนาะ
ปลาขาวซุ่มปลาขาวหน่อยๆมันรอด
ลูกปลากลุ่มกุลาม ลูกปลาคิวแข็ง
บ่ต้องไปเฮ็ดหยังเฮา ถ่ายแต่วิดีโอ
เตอร์
เอาเตอร์มาเอาอีกแม่พี่ กี่กระปู
ใครอยู่กันมักเพื่อนอยู่ บ่ต้องเว้ากลับหลังบัก
เอ้ย
มันก็ไปยกทางถูก
มายาคือไป
ยกทางถูกเลย
คือกันหั่นล่ะอันนี้ก็ได้
ปากคอทาง
เอาไปเฮ็ดไม้ปูนแก่เอาตัดเอาไปเฮ็ดไม้ตัด
แต่ขนาดบักยูเอ็ดมันก็ยัง
บ่อนแล้วบ่อนทั้งกระดุงแล้ว
ต้องคุณน่ะ พากันยกปลาแตกฮอดพุ่น
เอ้ย ฟังเตอะ มันรถอีพ่อบ่
บ่แม่นรถผู้หญิงใส่เสื้อสีแดง
มึงให้คือนี่กับพ่อแห้งแล้วนี่
คุยบ้านอายมั้ย
เอ้ย
ตายไอ้น้อง ที่ประมาณนี้ก็บอก
โอ้ของกูรอด
แม่รถเอา
ตัวน้อย
เอ้ยบุดา
โอ้ปลาหน่อยเทศ รอด
แตกสั่วรถ
ปลาอันชิ้นบาง
รอดปุดปัดปุดปัดปุดปัดของกูเหลือแต่เสียงขาว
ขาหัก
พี่เตี้ยขาน่ะ
ตัวเดียวนึงบ่
หนาไม่
ตัวเดียวเลย
พัน เป็นอะไรเมื่อ นั่นมันจิตมัน
เป็นไปตัว เอ้ยหน่อยมาแล้วพุ่น
เอ้ยเบิ่งเอา
เต็ม
เข้าเต็มๆเลยบาดนี้
ซอย
บุดาอุ้ยบุดาอื้อหือเข้าเต็มๆยังวะ
ได้ซอยเนี่ย
ใส่คนได้อยู่ คนอยู่ซอย
ในห้อง
ซอยค่ะคนได้อยู่
กำลังสิเข้ากำลังสิเข้า
กลางสะก่อน ให้มันแตกมา
นี่ฮอดแล้วได้นี่ ฮอดบ่
มาละเฮ็ดนุ่ม
ไปแล้วละนุ่มเนี่ย
เฮ็ดนุ่ม
มันฮอดแต่มันหยุบมาทีแรกนะ เอ้ยกายออกคุณ เอ้ยบ่กายเว้ย
อะไรเฮ็ด
โอ้ยผีมันกายมาพี่ กูล่ะอู้ย
เฮ็ดเนาะ
โอ้ยมันบังแนวอัน มันบังแนวอันนั่นเจ้านี่มันบ่เห็นเด้อ
ตั้งว่ากัน
บ่บังอันนี้แนวใส่เพิ่นนี่ บ่ละได้แล้ว
ตลอดพี่ลึกเคย
โอ้ยมันกัดพวมสีขาว
กูอยากลงคลิปนั้นบักเฮ็ดเฮ็ด
ทายเอาแล้ว
คุณ ยังไงกูก็เอา กูตัวนี้ไปปล่อยตัวนี้
ฮะ
นะเขาปี
ว้ายมันสินาติเตกกับมึงนี่
กูก็ยังคอยเห็ดเอา ป้าบ่แก้วเจ้
น้อยสิไปกินปลา
มันบ่มีขาเด้อนั่นเด้อ
โอ้แตกผาก
เอาแม่มันพายไปเดี๋ยว
แตกผากรถเอ้ย
ยกว่าทัน
เอ้ยพี่
หายไปทางอีนุ่มเว้ย
เอ้ย
หายไปแต่ทางยายหมายหลายกลัวเว้ย
บ่แก่บ่ รอบได้ก็ได้
แม่นแล้วเจ้าของบ่โยก
มันเข่าบ่ได้เนี่ย
ยังบ่เต็มที่
อยากให้มันเข้าเบิดกูโตมันก็บ่เข้าแล้ว
อู้เลาะบ้านทางโค้งพุ่นเนาะ เป็นจังไดเอ้ย
บ่มีบ่อน
เอ้ยบ่นาปานใดบาดนี้
กูก็บ่ได้ใส่ตัวขา
มันมีหน่อย
เข้าบ่บูแหละ
ว่าแล้วมันออกไปด้วยวะ
เข็ง กล้า
กูบ่มีจักตัว
มีจักตัวที่
อีกจัก เดือนหนึงมันก็ตัวใหญ่แล้วปากกา
ยกขึ้นให้เขาเบิ่งนะ
แน่นๆเพื่อนเด้
มีแต่ปลาใหญ่ๆเอาเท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 เลยเทเลย มีแต่ปลาใหญ่มีแต่ปลาตัวเล็กๆ
ฟังอยู่
อื้อหือ
ฟังอยู่เลย
งามที่ไหนเอ้ยมันเศร้ามา
คน เครื่องตะกร้า
ไปบัดนี้เมื่อใส่ขี้มันบัดนี้
เมื่อให้ยาย
ครับพี่น้องครับช่องอิสานบ้านนายเพชรครับผมก็ขอขอบคุณที่พี่น้องให้การติดตามรับชมคลิปจนจบเนาะครับครับพี่น้องครับผมก็ขอฝากเนาะครับขอฝากพี่น้องกดติดตามเนาะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะครับใต้คลิปนี้เนาะครับครับวันนี้ครับช่องอิสานบ้านนายเพชรครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ